เบิ่งหน่อใหม่ครับ เนาะพี่น้อง โอ้ย ก็กล้วยลมใส่คา บ่ได้เบิ่ง ใบคาถอดขึ้นมางอลงคลองแรงแข้งหมด เอา นี่ล่ะบ่ถืออากาศเด้เขาปกไว้ครับ ลืมเบิ่งลืมเบิ่งข่าว เออ เอาว่าจะเสียมมา ขุดนอคาไปลวกก็ได้ไปต้มกินกับป่นกับแจ่วลืมอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ นอขากำลังปรุง หน่อใหม่กำลังแตกตาเต้าไก่สิได้กินอยู่ดอก ถือขนทีเดียว ลืมบ่เสียมขึ้นรถ บ่ย่านแล้ง ถือไฟเป็นจั่งใดย่านบ่ <laughs> ไฟมาลอยใหม่ คือบ่มีนอมีแหนงขึ้นมาล่ะบ่แม่น บ่ย่านแล้งย่านแต่ไฟคือวานติเนี่ย โอ้ย ไฟหวาน ย่านไฟ ไฟใหม่ตายย่านแซน แหนงน้อยกำลังขึ้นใหม่ <laughs> แหนงน้อยขึ้นใหม่ มาเลาะเบิ่ง สวนครัวหน่อยปิกนิก พี่น้องเอ้ยโอ้ตายลม โอ้สักเป็นหยังบ่อน คือบ่มีผู้อยากยามจั่งซี้ มันยามมันบ่เกิดก็ว่ามีบอดว่าโอ้ยบัดยามมันถึกน้ำงามเอเลหมาอยู่ พุ่นท่วมหัวพุ่น งามเอเลหมาเลย ว่าย่านแล้ง เออเริ่มเห็นตาเต้าแล้วเว้ย ว่ามันปลูกไม้เสียงไผ่ไว้นี่นะมันคือบ่ขึ้นโอ้ยอิหยังกิน นอกินแหนงตัวนี้ เป็นขี้ อืม กล้วยไข่ ปลูกไว้แต่แรงๆมันมาถือฝนฝนน้ำสิท่วมอีกละเอ้ย สิกินบ่เนาะกล้วยไข่หน่อยนะ อยู่ไกลน้ำโพดบ่ อยู่นี่สองพันเนี่ย เตี้ยๆนี่ กล้วยอีเขียว บ่แม่นกล้วยอีขาวเด้ เขียวสุกสีเขียว อันนี้กล้วยหอม ถ้าเบิ่งปลูกใส่กัน มันจะผสมพันธุ์กันออกมาเป็นกล้วยอีหยัง <laughs> อันนี้ก็ กล้วยน้ำว้า ออกมาขยายพี่ ว่าจะขยายไปนี่น้ำมันมันขึ้นท่วม ก็เลยขยายได้โน้นหน่อยๆนี่ ก็มีเสียงหน่อยๆแห่ๆฮ่าๆ <laughs> เอา สมนิดหน่อยๆ หน่อยๆ เอาสำนีสักก่อนพี่น้อง